อือหือท่าเต้นใหม่ใครที่อยากได้ท่าทางอันใหม่อันนี้นะผมต้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะผมถ้าไม่กดนี่ก็อดได้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับผมเห็นไหมเราก็จะได้มาแล้วนะผมท่าเต้นโบกสะบัดนะครับผมกดใช้ทันทีเลยปึ๊บ โอเคนะผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมนะก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมานะผมทำการนะผมแจกนะผมท่าเต้นท่าทางอันใหม่นะผมที่เข้ามานะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะผมว่าเป็นท่าทางอะไรนี้ เป็นท่าทางนะผมโบกสะบัดนะผมนี่ท่านี้เลยนะผมประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับผมนี่ท่านี้เป็นไง อย่างเท่คุณผู้ชมนะเออตอนนี้ผมก็จะมาแจกท่าทางอันนี้นะผมจำนวนห้ารางวัลนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมอย่าลืมนะผมต้องกดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะผมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซ ยู ไอ ดี ไว้เลยนะครับผมนะโอเคก็กติกาก็มีแค่นี้นะผมถ้าใครไม่ทำตามนะครับผมก็อดได้ไปเลยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวก่อนอื่นนี่ผมจะมาซื้ออันนี้ก่อนนะครับผมนี่ซื้อประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับผมแต่ผมยังไม่มีเพชรไงเดี๋ยวต้องไปเติมก่อนนะครับผมนะโอเคไปเราเราไปเติมกันเลยเฮ้ยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ออกหน้าเกมนะตอนที่ผมไปเติมอ่ะนี่เห็นไหมอันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะผมนี่อันนี้ก็กดกดใช้ไปเลยนะครับผมนี่เราก็ได้บัตรอันนี้โรโยมาด้วยโอเคเพชรเราก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะผมได้มาห้าร้อยสิบห้าเพชรเลยนะครับเติมแค่หนึ่งร้อยบาทนะผมคุ้มมากนะโคตรคุ้มเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาซื้อท่าเต้นนั้นใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับผมซื้อไปเลยมีคูปองลดไหมโอ้โหไม่มีปุ๊บนี่ครับผมเห็นไหมเราก็จะได้มาแล้วนะผมท่าเต้นโบกสะบัดนะครับผมกดใช้ทันทีเลยปุ๊บ โอเคนะผมใครที่อยากได้นะผมก็จะมาแจกห้ารางวัลนะผมเพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์นะผมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook เอาไว้เลยนะครับผมแค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วนะครับผมนะโอเคตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบหกเพชรนะครับผมนะผมจะเอาอ่าหกสิบเพชรไปสุ่มอันนี้ดีกว่านะเออสุ่มเล่นเล่นไปปิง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  ได้ของกากแน่นอนว่าโอ้อะไรเงี้ย อือหือทำไมไม่ได้อันนี้อ่ะถ้าได้พิมพ์เขียววันนี้ผมมองไปแลกปืนเลย <laughs> เอาไปแลก skin ปืนได้เลยนะครับผมโอเคเหลือห้าสิบ diamond เหลือห้าสิบ diamond เอาไปทำอะไรดีวะไม่เป็นไรช่างมาเถอะนะเก็บไปก่อนนะครับผมห้าสิบหกเพชรนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมท่าเต้นท่าทางโบกสะบัดนี้นะผมนี่ท่านี้เลยดึงดึงอื้อหือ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  อย่างเท่คุณผู้ชมนะคิดดูนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมก็อย่าลืมนะครับผมนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะผมแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook เอาไว้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเล่นสักตาดินะโอเคนะผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันสักตาดีกว่านะครับผมนะไปโอเคนะผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสักนิดหน่อยนะครับผมนะถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเออคงมา test เฉยๆเลยครับผมมาโชว์ท่าทางสักหน่อยนะผมซื้อมาใหม่นะก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากได้ท่าทางอันนี้นะครับผมโบกสะบัดนะครับผมเพียงแค่กดไลค์นะผมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซ ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมนะเออโอเคมาเราลงที่บ้าน L กันดีกว่าคุณผู้ชมบ้วยต่อยปะเนี่ยเฮ้ยหมวกสามได้อยู่หมวกสาม หมวกสามหมวกสามนะครับผม ปึ๊บ อ่ะปาระเบิดไปก่อนปาเล่นเล่นไปก่อนนะครับผม <laughs> ปาเล่นเล่นไปก่อนไปไปโดนใครนะครับผมนะเออ โอเคไม่รู้มันยิงกันแล้วเว้ยเราขอหาปืนก่อนนะเพื่อน เพื่อนอย่ารีบนะเพื่อนอย่ารีบนะ โอเคสวย สวยงามโอเค มาเราไปดูด้านในนี้ดีกว่าเฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกันคุณผู้ชม อย่างนี้มันต้องไปแจมแล้วครับเว้ย อย่างนี้ต้องไปแจมนะฮะ จังหวะนี้ยังไง นี่นี่จะไปไหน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 โอ้ กันทำไมอ่ะ นี่แตกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นโชว์ก่อนอือหืออือหือ อย่างเท่ <laughs> ก็ชุดใหม่อะครับเพื่อนๆนะกูเลยอย่างชอบปะมีคนยิงกันอยู่ครับคุณผู้ชม มาเมื่อกี้นี่ยิงหัวแตกไปหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเท่เฮ้ยนั่นไงนั่นไง อยู่นู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่นิ่งๆสิจ้าอยู่นิ่งๆสิจ้าอยู่นิ่งๆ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  เออโดนลาดหรอ โดนลาดว่ะคุณผู้ชม โอ้ อะไรอ่ะ โดนลาดได้ยังไง เออแตก ปะโทโดนลาดตัวนึงอ่ะ โอ้โกงเกินลาดหรอแบบนี้ต้องล้างแค้นไว้คุณผู้ชมนะครับผมเฮ้ยมีคนดูอยู่ห้าคนไว้เดี๋ยวเราเต้นโชว์ก่อน อือนี่ไงท่าเต้นใหม่เป็นไงเฟี้ยว <laughs> เต้นโชว์ไปหนึ่งทีนะครับผมคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดาวไปดิ ปึ๊บเกือบแตก ซ้ำซ้ำซ้ำโอ้มันมันดึงกันอ่ะ เฮ้ยมีมีคนขับรถไปแล้วสงสัยน่าจะโดนนะพวกนั้นต้องโดนไอ้พวกนั้นต้องโดนนะครับผมเดี๋ยวผมขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยดิขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยอืมอืมอืมขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยเฮ้ย เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับผมอยู่หลังนั้นนะครับผมคุณผู้ชมปัดโทนายออกมาแบบนี้ก็สวยเซ่ นายออกมาแบบนี้ก็สวยเซ่ คนดูสิบสามคนต้องเต้นโชว์แล้วครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องเต้นโชว์แล้ว มาเพื่อนเราขอเต้นก่อน นี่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 ดูกันชัดๆเลยเพื่อนเออ นะคนดูเราตั้งสิบกว่าคนเลยนะครับผมมา เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามันมีคน หนึ่งยังอยู่นะตายหมดแล้วนะเพื่อนอืม <laughs> ต้องตายหมดแล้วนะถ้ามีคนอยู่นี่ตายเลยนะครับผมนะเราเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อน ปึ๊บ โอเคเก็บยาหน่อยไอวอไอวอจำเป็นจำเป็นที่เดี๋ยวอยากโชว์ท่าเทคนิคสักรอบอืมเทคนิคโชว์อีกสักรอบไงอืมไม่ไม่คนไรบ้างหรอ <laughs> ไม่คนไรบ้างหรอเพื่อนโอ้ใจร้ายอ่ะ อืมโหละอย่างชอบเลยเฮ้ยดูเหมือนว่าคนแถวนี้นี่น่าจะไปหมดแล้วนะครับผมนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง มีคนวิ่งอยู่ด้านล่างครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอยู่นิ่งๆได้ไหมน้อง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 เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไอตัวนั้นเจ็บไอตัวนั้นเจ็บเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้วิ่งห่างจุกตูดเลยอ่ะขนาดมาสองคนนะนั่นอุ้ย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  ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆนะไปแล้วตูตูไปแล้วเมื่อกี้มึงยังวิ่งกูกูขอวิ่งมึงกลับนะ อุ้ย ขอวิ่งคืนก่อนนะเพื่อนเฮ้ยมันตามว่ะคุณผู้ชมมันตามว่ะ มันตามว่ะเฮ้ยมันตามว่ะ ดาวไปหนึ่งครับผม เอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ ยังไงล่ะครับ ขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน เฮ้ยขอซ้ำก่อนเออ ขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน อ้าวอ้าว อ้าวว้าวไปดิครับ ยังไงยังไงจังหวะนี้ ยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บอ่ะครับมันเจ็บอ่ะครับ โอ้เกือบแตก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  <laughs> เกือบตายเกือบตาย <laughs> เต้นโชว์หน่อยดิเต้นโชว์นี้โอ้มันเต้นไม่ได้ว่ะท่านี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมโอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ผมนี่สั่นไปเลยนะครับผมสตันแดกเลยมึง <laughs> สตันไปเลยเลยครับโอ้โหช็อตนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเกือบตายเกือบตายคุณผู้ชมโอเคได้กระทะมาแล้ว นะครับผมเฮ้ยไม่มีกระสุนปืนแดงเลยว่ะ ไอ้วอไม่มีว่ะ เอาไงดีวะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไหวหรือเปล่าวะจะข้ามไปเกาะแก้วเฮ้ยด้านบนนู้นมีคนว่ะ เดี๋ยวผมไม่มีไอ้วอลว่ะคุณผู้ชมต้องไปหลบก่อนแล้วจังหวะนี้ต้องไปหลบก่อนแล้ว ต้องไปหลบก่อนแล้วนะครับผม เฮ้ย ดูเหมือนว่าด้านบนนั้นมันจะเห็นผมแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเปิดจุดไปแล้วไงเมื่อกี้ถ้าผมมีไอวอลเนี่ยผมใส่แล้วนะ แต่อันนี้ผมไม่มีนะครับผมไม่มีไอวอลเราก็ต้องตำใจนะครับผมนะ วงบีบเราก็มีหน้าที่แค่ตายอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีไอวอลนะครับนั่งอยู่แบบนี้ก็สวยนั่งอยู่แบบนี้ก็สวย นั่งอยู่แบบนี้ก็สวยสินั่งอยู่แบบนี้ก็สวยสิ นั่งอยู่แบบนี้ก็สวยสิอ้าวหาย พาโทหายเฉยตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่คนแล้วนะผมซึ่งอยู่ตรงนั้นสองคนนะผมอีกสองคนก็ไม่รู้มันอยู่ไหนนะแต่ผมไม่มีไอวอลไงประเด็นบอกเลยว่าสบายมากๆนะผมถ้ามีไอวอลนะครับผมแต่เราไม่มีไง เฮ้ยวงบีบที่เราว่ะได้อยู่ได้อยู่ มันก็อยู่ในวงนี่ว่ะ <laughs> แล้วมันก็อยู่ในวงนี่ว่ะ ดาวไปดิหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิครับ เฮ้ยอีกสองคนมันอยู่ไหนวะ อ้าว หัวแตกไปตัวหนึ่ง ได้คิวเฉย อีกตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงด้านบนนั้นมีตัวหนึ่งนะครับผม หัวแตก ไอวอไอจังหวะนี้ไอตัวนี้มันต้องได้ไอวอแล้วล่ะไม่ได้ไม่รู้แล้วล่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ต้องมาหาไอวอที่ตัวนี้แล้วล่ะต้องพึ่งมันแล้วล่ะ มีไอวอไหมเพื่อนเกาะสามยา โหมันไม่มีไอวออ่ะชิบหายแล้วไง มันไม่มีไอวออ่ะคุณผู้ชมอ่านหยาบแล้วครับผมไม่มีไอวอครับผมอ่านหยาบแล้วเฮ้ยมีตัวนึงวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับผม <laughs> เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะผมเพราะว่าเราไม่มีไอวอลเลยนะครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยวงบีบฝั่งนู้นว่ะเราไม่น่าวิ่งมาฝั่งนี้เลยนู้นไปแล้ว เดี๋ยวรอมันอยู่นิ่งๆก่อนนะครับผม โอเคสวย ผมไม่มีไอวอลนะครับผมจังหวะนี้ไอวอลก็ไม่มีดันก็ต้องดันนะครับผม ปะโท จังหวะนี้ต้องเสี่ยงเอาแล้วมาเพื่อนเรามาหนึ่งหนึ่งกันเถอะ เรามาหนึ่งหนึ่งกันเถอะ <laughs> เรามาหนึ่งหนึ่งกันเถอะเพื่อนนี่ระหว่างรอนะครับผมมีคนดูอยู่ยี่สิบห้าคนก็เต้นโชว์ไปสักหน่อยอืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนั่งบัลลังก์แล้วก็เต้นซื้อมาแล้วก็จัดไอ้คุ้มนะ <laughs> เออซื้อมาแล้วขอคุ้มๆหน่อยนะครับผมก็มาดิ เออ เออ อืมก็แค่นี้อ่ะ อืม ก็เต้นโชว์ไปดิอ่ะขอชัดๆขอเท่ๆ เออยังไงโคตรเท่โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้ท่าเต้นนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซ ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมนะโอเคก็ผมจะแจกจำนวนห้ารางวัลนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ